วัวตัวไม่ถึงหมื่น มันมีด้วยหรือ มันมีจริงหรือ แบบเนี้ยคนเลี้ยงวัวจะรอดกันไหม ดูวัวพวกนี้นะครับ วัวพันธุ์ดี วัวพันธุ์แท้ วัวเลือดร้อยนะครับ วัวพวกนี้นะครับ เราเลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เนื้อแน่น ตัวใหญ่ คุณภาพเนื้อดี หนักกัน 600 ถึง 700 กิโลกรัมเลยนะครับ น้ำหนักระดับนี้นะครับ ถ้าอยู่ในตลาดราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ หลักหมื่นแน่นอนนะครับ ถ้าตัวไหนสวยระดับประกวดนะครับ หรือจะเก็บไว้ผลิตน้ำเชื้อ ตัวหนึ่งก็หลายๆแสนเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ วัวเลือดผสม มีตั้งแต่ผสมน้อยผสมมาก ยันเกือบพันธุ์แท้เลยนะครับ น้ำหนักอายุ 2 ปี ตัวหนึ่งก็ 300 ถึง 400 กิโลกรัมเลยนะครับ ยังไงก็เกินหมื่นทุกตัวนะครับ และถ้าเอาไปขุนต่อนะครับ น้ำหนัก 600 กิโลขึ้น ราคาก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยแหละครับ วัวต่ำหมื่นของจริง วัวพื้นเมือง ตัวเล็ก เนื้อน้อย เลี้ยงง่าย ต้นทุนต่ำนะครับ บางตัวเพิ่งหย่านม ราคาก็จะถูกลงไปนะครับ ถ้าเข้าใจธุรกิจวัวเนื้อนะครับ มันไม่มีหรอกวัวถูก ขนาดที่เขียงเนื้อโลนึงยัง 200 นะครับ และนี่วัวทั้งตัวจะต่ำกว่าหมื่นไปได้ยังไงนะครับ